มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะ วันนี้จะมาแนวทางดาวอีกแล้วนะคะ วันนี้มีดาวปกติกับดาว VIP นะคะ คลิปทุกคลิปนะคะทำให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ดาววีเมื่อคืนนะคะมานะ นะคะ หลุดค่ะดาวปกติหลุดนะ ไม่ได้เจาะศูนย์ให้ ถ้าใครเล่นเด่น 03 06 09 จะได้นะคะ ได้ดาวเด้งนะคะ นี่หลุดนะ ประมาณนี้นะคะ ดาวเมื่อคืน มา รอบใหม่ค่ะ ดาว VIP ไปอะไรดี ฟัน2ดาวปกติไป14ค่ะ ฟัน1นะ วันนี้เจาะนิดเดียวพอค่ะ ไม่เยอะ12อย่าลืม27 14 15 24 25 45 06 10อย่าลืม07เด้อ เด่น19ค่ะ ปากกาเราจะหมดแล้วนี่หว่า3ตัวอะไรบ้างอะลืมแล้วเนี่ย3ตัวอะไรบ้างทำไม1 2 5 1 2 4พอ นะฮะนะฮะนะฮะ เท่านี้เองนะคะ ดาวไม่มีอะไรมากมายนะคะ วัดใจไปเลยวิ่งลูดอยู่แล้วนะคะ ที่จริงอ่ะอยากเจาะอันนี้ให้นะทุกคน อยากเจาะ1กับ4ให้นะ1ก็10 14 17อะไรอย่างเงี้ย4ก็40 43 47อะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> เอา ดาววัดใจนะทุกคนวันนี้นะคะ ประมาณนี้พอ นะคะ ใครเล่นเด่น เล่นเด่น10 14 17 92 95 98นะคะ ถ้าใครเล่นเด่นนะใครเล่นอันนี้เล่นแยกเล่นแยกก็คือ2 1 2 5 2 8 5 1 5 4 5 8